同学们好，我是王老师。
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเหล่าซือเจนแล้วก็เหล่าซือเตยอีกแล้วนะคะ
今天我们来复习一下第三课和第四课。
วันนี้เราจะมาทบทวนบทที่ 3 และบทที่ 4 กันนะคะ
首先，我们来读一下单词：豆、豆、图、图、牛、牛、楼、楼、可爱、可爱、聪明、聪明、漂亮，漂亮，帅，帅，好，好，棒，棒，豆，ถั่ว 图 แผนที่ 牛 วัว 楼 อาคาร 帅，棒，好，真，漂亮，可爱，聪明，真好，真漂亮，真帅，真棒，真可爱，真聪明。他，他们，他，他们，他，他们，我，我们，你，你们，您。接下来是句子，ต่อไปคือประโยคนะคะ我们真聪明，我们真聪明。他们真棒，他们真棒。猫真可爱，猫真可爱。
นักเรียนแปลออกไหมคะ ที่เหล่าซือเจนอ่านไป มาแปลพร้อมกันนะ我们真聪明แปลว่าอะไรคะ พวกเราฉลาดจริงๆ พวกเราฉลาดจริงๆ ประโยคถัดไปนะคะ他们真棒他们真棒พวกเขายอดเยี่ยมจริงๆ พวกเขายอดเยี่ยมจริงๆ ประโยคสุดท้ายค่ะ猫真可爱猫真可爱แมวน่ารักจริงๆ แมวน่ารักจริงๆ ต่อไปเป็นการแปลประโยคจากภาษาไทยเป็นภาษาจีนนะคะ พี่ชายหล่อจริงๆ พี่ชายหล่อจริงๆ พี่ชายภาษาจีน 哥哥แล้วเราก็นำจริงๆมาไว้ตรงกลางประโยคนั่นก็คือเจิน ต่อไปคำว่าหล่อก็คือ帅ประโยคนี้เราก็จะแต่งว่า哥哥真帅ต่อไป พี่สาวสวยจริงๆ พี่สาวสวยจริงๆ เราจะแต่งว่า姐姐真漂亮姐姐真漂亮ต่อไปประโยคสุดท้ายนะคะ เขาดีจริงๆ เขาดีจริงๆ他真好他真好ต่อไปเหล่าซือจะมีคำศัพท์ให้นักเรียน และเหล่าซือจะอ่านให้ฟัง แล้วให้นักเรียนเลือกคำตอบนะคะ ว่าคำศัพท์ที่เหล่าซืออ่านตรงกับภาพไหน โอเค พวกเรามาเริ่มกันเลย คำแรกนะคะ หนิวหน่าย หนิวหน่าย โอเค นักเรียนเลือกนะคะ ว่าตรงกับภาพไหน โอเค มาดูว่าตรงกับเหล่าซือไหม หนิวหน่าย ภาพ A นะคะ ก็คือนมวัว ต่อไปภาพที่2โหล โหล ภาพที่2โหล คือภาพ A นะคะ แปลว่าตึก ต่อไปภาพที่3โต้ โต้ โต้ คือถั่ว แสดงว่าตรงกับภาพ B นะคะ ต่อไป หนิว หนิว หนิวแปลว่าวัวก็คือภาพ B นะคะ ต่อไป ถู ถู ถูก็คือแผนที่ภาพ A นะคะ ต่อไปเราซื้อจะอ่านเป็นประโยคให้ฟังนะคะ เป็นประโยคแล้วนะ ไม่ใช่คำแล้วนะคะ 狗真可爱狗真可爱โอเค 狗真可爱คือภาพ C นะคะ สุนัขน่ารักจริงๆ ประโยคถัดไป你真棒你真棒โอเค你真棒คุณยอดเยี่ยมจริงๆยอดเยี่ยมก็ตรงกับภาพ B นะคะ ประโยคถัดไปหวางจื่อเจิน帅หวางจื่อเจิน帅หวางจื่อเจิน帅ตรงกับภาพ C นะคะ ก็คือเจ้าชายหล่อจริงๆต่อไป ประโยคแล้วก็มีตัวจีนพินอิน แต่เราซื้อก็จะอ่านให้ฟังด้วย แล้วก็ให้นักเรียนแปลเองนะคะ ว่าตรงกับข้อไหนเนาะ他们真帅他们真帅โอเค มาดูคำตอบกัน ตอบข้อ B นะคะ พวกเขาหล่อจริงๆ ต่อไป他们真漂亮他们真漂亮มาดูคำตอบกันค่ะ ตอบข้อ C นะคะ他们真漂亮พวกเขาสวยจริงๆ ต่อไป他们真可爱他们真可爱โอเค มาดูคำตอบ ตอบข้อ A นะคะ พวกมันน่ารักจริงๆ โอเค นักเรียนทำถูกไหมคะ
นักเรียนคะ มีใครทำหมดทุกข้อไหมคะ ถูกทุกข้อเลย แสดงว่าเขาเก่งนะ แล้วต่อไปสอบ บทที่3กับบทที่4จะได้คะแนนครบนะคะ แล้วคนที่ดูวิดีโอเสร็จแล้ว จะไปเปิดลิงก์ดู ทำ ข้อสอบนะคะ
เดี๋ยวคนที่เปิดวิดีโอดูวิดีโอจบแล้วเราก็จะไปเปิดลิงก์ทำข้อสอบกันเนาะ
อย่าลืมนะเขียนชื่อจริง ชั้น เลขที่นะคะ ไม่ต้องเขียนชื่อเล่นให้เราชื่อ
อย่าลืมนะ ชื่อจริง ชั้น เลขที่เขียนให้ชัดเจนนะคะ เราซื้อไม่เอาชื่อเล่นนะ ย้ำนะคะ ชื่อจริง ชั้น แล้วก็เลขที่นะคะ
โอเค วันนี้ก็ถึงแค่นี้แล้วนะคะ นักเรียน จบได้คะแนนดีๆนะคะ
สอบได้คะแนนดีๆนะคะ
再见。
再见บ๊ายบาย。